อะไรก็ได้ที่เองถนัดอ่ะมีดนตรีไหม
ไม่มีครับไม่มี
โอ้โหไม่มีร้องสดเลยเหรอมันจะเพราะเหรอมันต้องมีดนตรีประกอบนะ
ร้องสด พออยู่แล้วดิ
เอาว่ามาดิ
ได้ครับมา
มา
เย่ Legendary อ่ะ อ่ะ คิดไม่ออกเพลงอะไร เพื่อนไม่อยากฟังเพลงอะไร
ได้หมดเลยเพื่อน นึกไม่ออกเลย
กูคิดไม่ออกอีก งั้นก็ไม่ร้องเออตามนี้
ไอเต๋
มันไม่อย่างมึนน่ะ
ไอเต๋
ใครเขาพาไปสุดขอบโลกเลยไม่ได้
อยู่ครับลุง
ไอเต๋มันอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้สัตว์
อยู่ในน้ำตอนเนี้ย
ให้มันตายเฮ้ยคนอุ้มผมตายคนอุ้มตาย
เอา ก็ทำอะไรอ่ะ
คนอุ้มตาย
สนใจแล้วโทรมานะ888โอเคเปล่า
ไปไหนเพื่อนกำลังกลาง
ได้ครับลุงได้
พอดีว่ากูก็ไม่ได้รีบหรอกแต่กูก็ไม่ชวนใครซ้ำสอง
โอ้ยครับ
มีครั้งเดียว ไอ้เหี้ยเอ้ยกูสาเจอคนแน่ควยเอ้ยที่มันจะยืนโง่ๆอยู่กลางถนนเนี่ยแต่มันเป็นคือ ABC ดิสัตว์อู้ ไอ้เหี้ย มันใช่คนเปล่าวะ สวัสดีครับ สวัสดี เออไม่ใช่หรอก หล่อไป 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 เมื่อกี้นี้ถ้าผมชนแม่งรถล้มนะ แม่งเข้าแกงได้ละ แต่มันไม่ใช่ผมลิขิต
ลุง
ครับ
ดิวหมดยัง
อะไรนะ
มีคนรับดิวไปยัง
ใกล้แล้ว ทำไมเลย
สนใจอยู่นะลุง
เฮ้ย
เพื่อนผมมันไปคิดทบทวนแล้วมันบอกว่าอะไรนะลุงชวนอะไรมันเข้าแก๊งอ่ะ
ใช่
บอกว่าเนี่ยมันเป็นตำรวจมันมีเวลาแบบ24 ชั่วโมงอ่ะมันนอนวันเดียวเอ้ยชั่วโมงเดียววันหนึ่งอ่ะ
ฮะ
ใช่
ไงมึงก็มีเวลาอยู่แล้วมึงก็อยู่กับลุงก็ดี อยู่ทำไมตลอดจนก็จนไอ้เหี้ย
แล้วมึงคือใครเนี่ยไอ้สัตว์
อ๋อผมเป็นเพื่อนมันครับ
แล้วมึงเอาปืนได้ยิงรถกูเนี่ยนะ ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ว่าเป็นลุงขอโทษได้ไหมล่ะ เอาผมกราบงามๆเลย
แล้วมึงปืนบวกอะไรแล้วเนี่ย
เอามึงล็อกรถกูลงไงล่ะมึงปล้นก็ดี
เอางี้ มึงอ่ะสองคนเลยกูว่างสอง
เอาไงจ่อยเพื่อน
เอามึงถีบกูตกรถก่อนกูยังไม่ได้ไหว้ลุงเลยไอ้เหี้ย มึงนี่เอาไปทิ้งไปไอ้เหี้ยรถตลออะไรลงก็ไม่ได้
มึงสนใจหรือเปล่ากูว่างสอง
ตายไหมลุงถามแค่นี้แหละ
อะไร
ถ้าสมมติว่าวันใดวันหนึ่งแบบ
เอาก็
ผมทำผิดพลาดตายไหม
ก็ไม่รู้อ่ะเดเหี้ยกูจะรู้มึงไหมล่ะเนี่ย
อ๋อโอเคถ้าสมมติ
เอางี้ กูจะรออยู่ที่บ้าน10 นาที มึงก็ไปคิดดูกันก่อน
ไปเพื่อนเอาไง
เฮ้ย กูหาคนเข้าแก๊งได้แล้วนะสองคน แค่นั้น ถ้าใครอยากเห็นเด็กใหม่เจอกันที่บ้าน มือดีเลย มีเวลา24เฮ้ยแล้วมึงอยู่ไหนกันเนี่ย มึงอยู่ไหนกัน ตะวันปลา ทำควยอะไรกันวะเนี่ย
ตีมันดิตีเหี้ยแฟงดิ
ดังจัดว่ะ
โอ้พี่ตอยเขายิงผมทำไมเนี่ย
อะไรไม่ได้ยิง อยู่ตลาดกลาง
ทำอะไรกันเนี่ย อ๋อมึงเล่นกิจกรรมเหรอ แล้วไหนตีอ่ะ
ไม่ไอออนได้นะเมื่อกี้ไอออนมาถึง
ไม่กูอ่ะเป็นคนเอามาถึง
ไม่ไอออนมันว่ายน้ำผ่านเส้น
อย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวกิจกรรมรอบต่อไปจะเริ่มแล้วนะรอพี่ตีฟื้นแป๊บนึง
อะไรกิจกรรมรอบต่อไป
เกียร์นี่ไม่มีคนเกียร์ดึงศพด้วย
เอ้ย skin เขามาขายตรงเนี้ยมีให้
เดี๋ยวเอาเลยนะรอบหน้าผมไปแล้ว พอแล้วมดจะเป็นลาดแล้วมั้ง
2 ล้าน2 ล้าน2 ล้าน 2ใครเอามาครับตะกี้ตรงนี้
เอากรรมการเอากรรมการดิกรรมการสี่เอาไงเนี่ย
ไหนอ่ะ
ไอออนว่ายผ่านเส้นชัยนะไอออน
ผมดึงก่อนนะยิงอ่ะผมดึงก่อนนะพี่
ถ้าผมขาเหยียบพื้นคนแรกนะผมขาเหยียบพื้นคนแรกนะตรงเนี้ย
ไปแล้วยังกูไม่เล่นแล้ว
เฮ้ยไปเจอกันที่บ้านไปเจอกันที่บ้าน ไปเจอกันที่บ้าน กูเอาเด็กใหม่มา2 คน
จำหลอกเด็ก
ไปเจอกันที่บ้านไอ้พัดไปที่บ้านดิเยี่ยไปเทสเด็กใหม่กูหน่อยมือดี
รถตีหน่อยรถตีหน่อย
ได้มาครับพี่ชายอันมาเดี๋ยวผมเลยให้
โอ้ไปไกลๆพวกตีเลยย้อนอ่ะ
อะไรอ่ะไปก่อน
กูขึ้นฝั่งมาไม่แข่งกูอย่างนี้อ่ะ
โอ้ยเหี้ยใครเปิดเหี้ยอะไรวะน่าไอ้สัตว์
ดังจัดเลย
ไอออนแล้วใคร
เอาแล้วมึงลงไปไหนล่ะไอ้หมา
ขึ้นมาอย่างไรนั่นอ่ะ
ใครฆ่าใครใต้น้ำมาเป็นดึงศพมาด้วยนะ
อยู่ครับศพ
ดีนะกูเจอไอ้ออนก่อนไม่งั้นนะ ได้ดำ
ไปส่งที่โรงพยาบาลเลยเอาพี่ตีส่งโรงพยาบาลเลยให้เห็นนะ
อ๋อตีนี่ถล่มใครได้
ไอ้ผมได้
ไม่ได้หรอกรู้อยู่อยู่ครับ
เขาไม่แจกเว้ย
รู้เรื่องอมลอย
เอางี้กูมีกิจกรรมที่บ้านให้เล่น
เอาครับเอาครับเล่นเลย
ลุง
ลุงไม่หลอกเด็กนะ
ขนสบู่เข้าตู้
แจก
500 ก้อน
3 ล้าน
เอา
ขี่ม้าชนเมือง
อีกสักครู่ ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน
พี่อ้อน
ขอให้ผู้เล่นทุกท่าน
พอเป็น
ทำลายพาหนะของตัวเองด้วย
3
เจอกันที่บ้าน
นี่มือดีสินะในทวิตมือดีสินะ
ใครๆเขาก็เรียกผม
ไม่ชนะอยู่แล้วถ้ามึงไม่แทงกูอ่ะ
ไม่ผมได้
วินวินเล่นอะไรนะวิน
กระเป๋า1117
พัดเองมาเร็วหน่อยเด้อจะมา4 ทุ่ม
1117ครับ
อะไรผมมาตั้งแต่6 โมงบอกผมมา4 ทุ่มอีกแล้ว
เองได้ใช่ไหมหรือติดได้
ผมขาด
ไอเนิร์ดครับไอเนิร์ดได้ครับ
โอเคถ้าเองขาดติดมือก็คือจบ
ต้องถามพี่ตีก่อนก็ได้พี่ผมไม่แน่ใจ
พี่
ตีอ่ะพี่จิ๋ว
ต้องถามพี่ตีก่อน
ให้อานาวินได้
ต้องกระทืบเดี๋ยวต้องเอาเงินเยอะๆหน่อยครับ
ขอทีพี่โอนตังค์เลขอะไรนะ
1117ครับ1117
ตัวเหรอ
13 ตัวครับแล้วก็7
โอเคโอเค
ขอบคุณครับ
ของอีกพี่ตีของพี่ตีอีกรางวัลหนึ่งนะ
ได้ตีไปไหนมันตายเหรอ
ตอดหมดครับกำลังมา
แล้วใครจัดกิจกรรมไว้เฮียตีเหรอ
พี่ตีเป็นคนจัดครับพี่ตีเป็นคนจัด
กูเหนื่อยเลยไอ้เหี้ยกูหัวร้อนกูเกือบตายอ่ะ
แม่งไม่กดเคสเลยอะหาไม่เจอ
โง่ จริงเว้ย ไอ้เหี้ยจุกโง่จัดเลยเว้ยใครอยู่
โง่อะไร
นั่นอ่ะ
โง่อะไร
ได้อยู่จะได้อยู่แล้วอ่ะไป
นะไม่ได้พูดเล่น
ตึงตึงตึง
ไม่ก็ผมได้ยินว่าพี่ไอ้ไปทีสี่ และตบพี่แม่งเด้งตบพี่แม่งเด้งหน้าทีสี่ โดนโกง
ประเด็นน่ะศพหล่นรถไม่หยุดเลยเว้ยประเด็นน่ะ
ตัวเองกดเด้งแล้วบอกว่าตัวเองไม่ได้เด้งเว้ย
เฮ้ยเข้ามาในบ้านดิ
ผิดเด็กก็พี่เด้งอ่ะ
ไอตีมาดูเด็กใหม่กูรับมาแล้วไอตีอยู่บ้าน
เอาสอรับแล้วเหรอ
ลงรถดิ ไอพัดอยู่ไหนแล้วเนี่ย
กลับบ้านครับลุง
ลุงครับเมื่อกี้ผมขอโทษด้วยที่ยิง รถลุง
ไอพัดอยู่ไหน
กลับบ้านครับลุงยินป่ะ
ไอสองคนนี้คือมือดี
มาดีได้ไร
ไอพัดมานี่ดิ
53เนี่ย
ไอพัด
ครับ
ยังไงนี่
มึงไปเจอไม้กับมันคนละรอบดิ
ได้ครับลุง
เอ้ยมึงเจอไม้โนหนึ่งของกูหน่อย
ผมไม่ใช่โน
853พี่85
โนสองโนสอง ไปไอตำรวจเลยคนแรก
ก่อนเลยก่อนเลย
ไอ้นี่คือแชมป์ หลายสมัย ไอตำรวจคนเนี้ย
55 ที
ไม้โนหนึ่ง มึงคอยดู มึงดูการสไลด์หลบเห็นไหม ดูการหลบดูการโยกดูการโยกหัวไม่แตกหลบได้ หัวแข็งเหมือนกันหัวแข็งเหมือนกัน สมาธิยังอยู่และโดนไม้สองไม่ได้สไลด์ฝีมือฉกาจเป็นไงเป็นไงมือดีที่กูสอนมัน
พี่ต่อเปิดเพลงอะไรเนี่ยไม่ได้เปิดนู่น
ถือว่าเข้มถือว่าเข้มถือว่าเข้มใช้ได้สเต็ปดีสเต็ปดี
ลุงอยู่ไหนลุงมา
ว่าไง
ออฟไหนเขาไหนครับลุง
นี่สองคน ไอ้เหี้ยไอ้แฟงไอ้สัตว์ ไปมึงอ่ะไอ้เนี่ยอีกคนนึงไปดิ ไปโชว์ไป อันนี้มือดี
ทำไมไม้มันยาวจังวะ
คนรวยไงดูการตีดูการหลบเห็นไหมดูการหลบแล้วหัวแข็งวิ่งเอียงวิ่งเอียงฟาดหลบ
ไม่อย่างยาว
เขต
มันเอามาจากไหนวะ
ไม้ไผ่อะ
ไม้เอาไม้โดเรมอนมาจากไหน
ไม้สอยมะม่วงอ่ะ
มันไม่ใช่คาตานะอ่ะ
ไม้
โดเรมอนเขาเอาไม้มาจากไหนอะครับ
เขาจะให้คอนเทนต์ได้เหรอ
เอาเป็นว่าพวกมึงสองคนคือผ่าน แล้วมึงออกตำรวจมายัง
ยังครับเดี๋ยวไปคุยออกให้ครับ
งั้นมึงไปคุยก่อนเลยเร็วๆให้ไว
ตำรวจชื่ออะไรอะลุง
อยู่สลิกเมืองแฟมก็มีดูดิ เดวิดมีหมดเลย
แต่ภาคนี้พี่ตอนมาช้าๆนะผมว่า
อะไรครับ
จำไม่ได้ว่ะ เพื่อนมึงชื่ออะไรนะ
พัดมานี่หน่อยดิ
ชื่อออโต้ครับ
แล้วมึงอะชื่ออะไรนะมึงอะ
ถูกกันไหมนี่
ผมชื่อจอย
นึกก่อนนะ
ชื่อจอยนี่ไอ้จอย
ต่อยมักกะแจวะเลย
ก่อนนะเปิดบัญชี
เปิด list ดิเปิด line list ที่ blacklist ไว้ดิ
มีแบ็คลิสต์ตำรวจด้วยเหรอ
ผมขอดูก่อนนะครับลุงตำรวจเนี่ย
กดส้นตีนเนี่ยมัน
อันนี้ไม่ใช่ตำรวจอันนี้เพื่อนตำรวจ
ไอออโต้เนี่ยเดี๋ยวขอดูแบ็คลิสต์ที่ผมจดไว้ก่อนนะ
มีด้วยเหรอ
บ้านนะ
เออชื่อมันคุ้นๆเหมือนนะมันจะติดแบ็คลิสต์
เหมือนมันจะกวนส้นตีนอยู่นะ
ใช่เหรอ
ออโต้
ยิ่งอันเนี้ยยิ่งขับ R1 เนี่ยตัวกวนตีนนะ
ใช่เหรอ
มันก็เอามาเข้าแก๊งแล้วมันก็กระทืบมันดิ
ดูบัญชีหนังหมาดิปื๊ดพี่จดไว้อะไอ้เล่ม
ใช่มันเอารถไอ้นี่หรือเปล่าที่สอนอมาขี่เฉยๆหรือเปล่ามันเป็น recruit อยู่เลยอ่ะเป็นยศเริ่มต้น
เห็นไหมกูบอกแล้วนี่ยศเริ่มต้นยังไม่ได้ใช้นามสกุลสมบัติสอนอเลย แล้วมึงชื่ออะไรนามสกุลอะไร
ผมชื่อจอยครับนามสกุลเซอร์กี้ครับ
แล้วมึงอยู่แก๊งไหนมาก่อนเนี่ย
เคยอยู่นครบาลครับ
เป็นไง มือดี มึงคือไม้โนหนึ่งของนครบาล
ว่ามาละ
ก็ดีอยู่ก็ตอนที่ผมโดนแก๊งลุงก็
โอ้ นครบาลไม่ไหวครับลุงติดแผลผมอยู่หนึ่งแผลเนี่ยคนส้นตีนอ่ะเจ๊แก๊ง
ไอ้เจ๋วเดี๋ยวเอาไอ้นี่เข้าแก๊งแล้วให้มันไปใส่แบมเพิร์ด
อ่ะได้ครับได้ครับลุง
ไปเลยมึงไปหาคนหัวแดงพามันไปไอ้นี่นายกด้วยนะ
จัดให้
ไม่
ไปมึงตามหัวแดงไปเลย แล้วมึงมีเวลาไหมเนี่ย
ก็เขาอยากได้
มีเวลาไหม
ชิโร่
มีครับแต่ถ้า6 โมงเช้าไปไม่ว่างครับลุงต้องนอนครับ
แล้ว6 โมงเช้าตี 5อยู่ได้ไหม
ตี 5อยู่ได้ครับหลวงพ่อไม่ด่า
โอเคไปจัดไป
อะไรเลย
ไปเลยไปหาหัวแดงดิ
ไม่เป็นไรไปชิโร่
มึงไปหาหัวแดงดิ หัวแดงมันอยู่ไหนวะ
เลยแก๊งนี้เลย
สามคนเลย
โน่นโน่นอยู่โน่น
อันนี้10 นาที
โน่นโน่นโน่น
10 นาทีง่ายๆฟังเลย10
วิ่ง
นาทีง่าย
ๆ อ่ะเอางี้ เดี๋ยวกูให้กิจกรรมหนึ่งก่อนแจก
ได้ไหม
แจก 500,000เป็นคำถามที่ง่ายมากขอคนแรกเท่านั้น